สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินชาบูกันนะคะต้องมาดูกันว่าวันนี้มากินที่ไหนและมากินกับใคร ตามคำนางมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นครั้งแรกนะที่คำนางมาทำไมถึงได้มาแถวนี้ล่ะคะแถวนี้น่าจะเป็นตลาดนะทำไมถึงได้มาเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่คำนางมารับสามีที่สนามบินแต่เพื่อมาเป็นงาน
วันนี้เราจะมากิน ข้าน้อยชาบู ข้าน้อยจะกินชาบู
เข้าห้องน้ำก่อน
เอ๋วะ เซอร์ไพรส์ นี่นะคะ คนแรกที่เรามาเจอก็คือคนนี้ นี่ไงอันนี้คือพี่สี่นะคะ ส่วนต่อมา คนนี้ค่ะ คือโค้ชชมของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่แล้วก็มากินนะฮะ
นี่
เราสั่งชุด 399 นะฮะโอ้โห มาแล้วฮะทุกคนถึงแล้วนะฮะพี่เขาก็สั่งของไว้เรียบร้อยแล้ว ว้าว มาเรา มาซวยกันนะทุกคน
แล้วค่ะทุกคน
อันนี้เราก็ ดูนะฮะนี่พี่เลี้ยงเด็กนะ <laughs> พี่เลี้ยงเด็กนะฮะ ทีนะฮะพี่เลี้ยงเด็กนะฮะ
ตัวแน่นมาก น้ำหนักไม่ใช่น้อยเลย
พูดพร่ำทำเพลงนะคะทุกคนกินกันแบบ อร่อยมากๆเลยนะฮะ เด็กน้อยก็มา เราจะไปกินเมนูที่พี่ซีแนะนำนะฮะ ขอตอนมาเยอะนะฮะ เรียกอะไรก็ไม่รู้นะฮะเนื้อนะฮะแล้วก็แจ่วนะฮะ คือมือฉันสั่นนะฮะ นี่นี่
เข้าตารู้ไป
นี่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  แล้วมันเป็นดิบนะ
ว้าวว้าวดังมากเลย
แจ่ว ชิมดู
สลวบเข้าไป สลวบเข้าไปจังไดจังไดจังได
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ใครได้เหรอทุกคนก็เหมือนจุแจวบ้านห้องอ่ะ เหมือนจุแจวบ้านห้อง มึงไข่เบิ้งนะเมนู
เมนูที่พี่ซีสั่งมานะฮะ มันเป็นอะไรนะ เนี่ย
ซูชิ
ซูซี่เด้อนี่อันนี้อย่างงี้
แซลมอน ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง
นี่ที่เขา burn มาสุกเกิน
ป่ะก็คือซวบเลยใช่ไหม
แต่ลองชิมมันจะหอม มันจะหอม
ลองซิมมันจะหอมมาสั่น
แมน
เอาแม่เฮีย เขาเฮียค่ะ
จิ้มไหม
ผมต้องจิ้มเลยเหรอเขาแต่เรือตรงท้าย
หอมเนื้อไหม
เนื้อวากิวค่ะทุกคน
เนื้อวากิว นี่ไงสดสดเนี่ยสดสด
นะคะทุกคน
ดูนะน้ำให้เห็น
เนื้อวากิวนะฮะ
โดนเขาให้ เอาแล้วนะ
โอเค
ดูหน้าที่ตาเลย
นี่คือ เมนู
แซลมอนสับนะคะ
แซลมอนสับ
แซลมอนสับ
โอ้โหดูหน้าคนกินกับ
ก็ให้พี่คำนางชิม
ไหนลองท่าสับดิสับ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 
นะคะ
สับสับสับ สับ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  เออมันเอา inner ออกมาเอาตัวจริงออกมา
ทุกคนลองกินนะฮะขออนุญาตนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องจิ้มด้วยแม่หมู
จิ้มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ย
ไม่กินคางก็เป็น3ชั้นแล้วนะฮะ
อันนี้ต้องจิ้ม
รักทุเรศนะคะถ่ายคลิปก็ทุเรศนะคะถ่ายคลิปก็ได้โอ้ยเขาเหียเขาเหยื่อยเขาเหนื่อยมันเหนื่อยค่ะ
นี่นะคะแล้วก็ เอาหมูห่อชีสนะคะมันจะนุ่มมาก
วาซาบิวาซาบิ วาซาบิอีกชิ้นหนึ่งกินเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งมันจะช่วย วาซาบิจังไดจังไดวาซาบิ
เจอวาซาบิเต็มๆนะฮะ
จังไดวาซาบิ
จะลวกจะต้มไข่
เห็นไหม
เอาวางไว้เนี่ย
นั่นจะเป็นกองต่างนั้นโอเคหรอ
อันนี้
มันก็จะมันจะไม่
ทุกคน อันนี้คือเนื้อออสเตรเลีย ฉันจะมาลองชิมดูว่าเนื้อออสเตรเลียที่นี่มันมีรสชาติยังไงอร่อยแค่ไหน ถ้าฉันจะกินดิบๆเลยฉันก็เกรงใจกระเพาะฉันนะ ฉันขอลวกนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะเราก็มาลวกจุ่มน้ำร้อนนิดนึง เอานี่เลยได้เนื้อสีชมพู จากนั้นเราก็มาโดดลงน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มแจ่วบ้านเรา
จิ้มแจ่วร้านนี้ก็
ออสเตรเลีย
อร่อยมากเลยน้ำจิ้มแจ่วบ้านเรากับเนื้อออสเตรเลียที่มีความ ดูนะฉันจะกินให้ทุกคนดู ฉันกลับกล้องคนฉันจะกินให้ดูนะ
ทุกคน พรใช่ไหม
อยู่ในขวดบีบ
ว่ามันอร่อยแค่ไหน ลองดู มันคือเครื่องเนื้อว่าบ้านข่อยแถวบ้าน โอ้ไม่อร่อยกว่าอยู่นะ
เอาสั่งของหวานแม่
สั่งแล้ว
แล้วสั่งให้พี่ด้วยปะ
ไม่
ไม่สั่งเองเลยจะกินอะไร
เราไม่รู้ว่าพี่จะกินอะไร นี่นะคะทุกคนอันนี้คือพี่ชมเขาก็ทำงานเพิ่งเสร็จนะคะทุกคนก็จะซวยต่อนะฮะ คิดยั่ว
ยังไม่หยุดยั้ง
ไม่หยุดยั้งอะไรก็หยุดไม่ได้นะคะ
คิดยั่ว
มันมีสูตรมันมีสูตรแต่วันนี้ไม่ได้ใส่สูตรมานะคะเพราะว่าสูตรมันคือสูตรการทานของอร่อยอร่อย
นี่ใจคอถ้าเกิดว่าจะเล่นมุกที่ครัวนานาช่วยบอกล่วงหน้านิดนึง
ขอเป็นช็อตได้ไหมคะขอเป็นช็อต
นี่ค่ะนี่คือ
ได้แล้วให้พี่ชีนะ
ข้าน้อยบางพี ชาบูนะฮะ สภาพที่เหลือก็จะเป็นประมาณ
รู้สึกว่ามันจะไม่ตรงมันจะเอียงนะคะมันจะเอียงเอียง
เราจะมีความเอ็นเอียงนิดนึงนะฮะ
เอ้าล้ม
ล้มเหรออันนี้เด็กนะฮะเด็กไปไหนแล้วเด็ก
เดี๋ยวลูกค้าระวังระวังระวัง ข้าน้อยขอ
ระวังระวัง
ลูกทำงานค่ะลูกทำงาน
ระวังค่ะลูก ระวังชนเนี่ยเด็กจะไปดึงของเพิ่น จากนั้นเราก็จะตบท้ายกันด้วยขนมหวานนี่คืออะไร
นี่คือ
ช็อกโกแลตลาวา
ไอศครีม
ช็อกโกแลตลาวา
อันนี้คือ
ไอศครีม
ไอศครีมช็อกโกแลตลาวานะฮะเป็นเมนูของใคร
เป็นเมนูของ
อ้าว เย่คอย สุกไปแล้วนะฮะ
ว่าตอนแบกออกมันจะลาวาหรือเปล่า
มาดูมาดู
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของ
อันนี้คือ crème brûlée
crème brûlée มันอร่อยไหม
ต้องลองชิม
โอ้ย
เดี๋ยว
อันนี้เมนูของพี่
เราให้เขาเก็บ
ของพี่ซีเหมือนกัน
พี่สิฮะ
เขาถามเราไม่ตอบว่ากินอะไร
เฮ้ย เอ้ย
นะเตรียมเจาะนะฮะ
น่าจะวายอยู่
ว่าไหมว่าไหมนาจู แม่
อย่างนี้เลย
วาไหมคะ
ไม่เพิ่มจะยังไงไหวน้ำหนัก มาเต็มเต็ม
เวลารับประทานนะคะ ก็ไม่มีอะไร มาก
แล้วกินนะคะทุกคน
เอาไอติมมาเจอกับอันนี้นะคะ
หาที่สุดปากเปลี่ยนเปรียบเท่าเปลี่ยนเปรียบเท่าไม่ได้นะฮะอร่อยฟินเวอร์ฮะ โอ้ยถ้ามันก็ว่ากินอันนี้หลายๆก็สิกินน้ำใดอยู่ดอกเดินบ่ไหว
ก็จะนิ่งไปเลย
โอ้นิ่งกิ๊กนะฮะ อร่อยมาก อันนี้ก็น่าอร่อยเหมือนกันนะฮะ มีวิปครีมข้างๆด้วย Oh my god ดูอีกคนนะฮะ เหม่อลอยนะฮะ จะกินอะไร
อ๋อกินด้วยกินด้วย
เปล่า อิ่มแล้วไม่ไหว แต่อันนี้ไหว
เปิดเลย
คนไม่ไหว
อันนี้ไหวอยู่
คำนางเอาไหม
crème brûlée อันนี้อร่อย
เดี๋ยวไข่
ค่ะ พี่กำลัง
ว้าว อิ่มอร่อย 399 เป็นที่เรียบร้อยกับชาบูข้าน้อย หลังจากที่รับประทานเสร็จนะคะ พี่ซีกับพี่ชมก็พา มาที่นี่ค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิ ก็คือเป็นผู้นำพามานั่นเองนะคะคำนางมาไม่ถูกค่ะ ต้องกราบขอขอบพระคุณนะคะพี่ซีกับพี่ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันเนาะถ้าใครอยากชมคลิปเต็มๆที่มารับสามีที่สนามบินก็สามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อขอบคุณพี่ซีพี่ชมอีกครั้งนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ